สวัสดีครับผมทุกคนสวัสดีครับผมผมเคียวคุณจะได้ Minecraft Lucky Block อีกแล้ว
ทำไมตัวไม่ลอยอ่ะ
ลอยเหรอ
เออ อ้าวลอยแล้ว <laughs> บอยแต่เดี๋ยวก่อนกูบอกมึงว่าอย่ามากินชาเย็นเนี่ยมันหกมันเห็นไหมเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
โทษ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 
อ้าวเออหัดฟังบ้างบอกว่าอย่ากินชาเย็น
แต่กูไม่ได้กินชาเย็นนะ
อ้าวแล้วกินอะไร
กินไปนะเค็มเปล่า
อุ้ยนึกว่ากินเราไอ้
ไม่เอามึงกระสกปรก
อ้าวนี่ดิแหมสาตายแหละมาครับทุกคนแล้ววันนี้นะคะแล้วก็เปิด Lucky Block Wombo กับ Lucky Block Beanie นั่นเองเราวันนี้นะครับแล้วก็สู้กับตัวที่มีคนคนหนึ่งขอมาที่ทักมาในแฟนเพจนะทุกคนก็คือว่าเขาบอกว่าพี่ครับสู้กับลูกโป่งหน่อยก็เลยจัดให้น้องก็คือว่านี่คือลูกโป่งนั่นเองซึ่งลูกโป่งก็จะสามารถลอยได้แล้วก็แตกง่ายทุกคนนั่นแหละ
อุ้ย
อ่ะอ้าวทำไมไม่แตกวะหรือมึงใช้มือตีหรือเขาเขาเลยไม่แตกแล้วจะไปตีทำไม
ไม่รู้ เออ
หัดอยู่เองมาดิอ่ะถ้าทุกคนอยากสู้ตัวอะไรก็คอมเมนต์มาดูเนาะโอเคมาว้ายอะไร มาเดี๋ยวเรามาแลกเปิดดีกว่ามามึงวาง Beanie วาง Wombo เอ้า
อ่ะ
บอกให้วางแยกกันจะวางทำไม จะวางเหมือนกันทำไม
อ่าอ่าอ่าถือว่ามึงเอาอันนี้ไปอันนี้กูดูมาเปิดอีกที
คือกูต้องเปิดกล่องไหน
มึงต้องมึงต้องเอานู้นมึงต้องเอานู้นเดี๋ยวกูอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กูมาเปิด
อ๋อแต่ว่ามันก็ได้ แต่มันก็ได้สองกล่องฟรีดิ
ไม่อันนี้ของกูสองกล่องนี้ของกู
อ๋อเออมันก็ได้สองกล่องฟรีอ่ะแล้วกูอ่ะ
มึงบ้าเปล่ากูวางกูวางสองกล่องมึงอะได้กล่องเดียว
อ๋อ เออ เออ มาจะพอไปแล้วเปิดกันเลยอ้าวไอ้บอยดูดู Beanie ของมึงดิฮะ
ของมึงของมึงดีมากมันดอกไม้อะมึงเอาไปดิอ่ะ
โอ้ โอ้ ก็ดอกไม้ที่เราความรักที่เรามีให้เธอไง
มึงเอาไป เอาไปเลยขยะ
โอ้โหจ้าจ้า
ขยะ
มาครับต่อไป Beanie ต่อ ว้ายทำไมมันว่าอีกแล้ววะเฮ้ยก่อสายลุงเท่เหมือนบอยเลย
นี่ไงนี่ไง
ถ้าเราขุดแล้วมันจะระเบิดไหมวะอ๋อไม่ระเบิดกูจะด่ามันโง่เดี๋ยวไม่แน่แทน
แน่นอน เนี่ย
แทนที่มันจะเวลาเปิดไม่เอาดาบ damage เจ็ดไปตีโอ้โหดาบเด็กมันจะสู้มันได้ก่อสายลุง
หกดาบดาบ damage หก damage หกบอลหาย
เอาหายอะไรอยู่นี่มึงแค่ตายเฉยมาโอ้โห
เอาละ
แต่ละอย่างกูเครียดเลยมันเออมันมีของไหมเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้มันมีของใช่ไหม
Wombo เข้าเกมไม่ได้เกมมาแล้วอันนี้เป็นกางเกงเป็ดกางเกง duck โอ้โหใส่แล้วสีเหลืองเลยอ่ะเอาอยู่ไหนอ่ะเอา
ช่วยกูด้วย
เอาเฮ้ยทำไมกดชี้แล้วไม่ลอยวะโคตรเท่เลย
กูบินแล้วควบคุมไม่ได้
มาเคลียร์บัฟไปแล้วไหนมึงลองตีกูสิอ่ะอุ้ยเลือดไม่ลดไอ้ bye bye
ยา
อุ้ยอันนี้จอยเกมกินได้ใช่ไหมหรือปลาได้ออกปลาได้อ่ะเดี๋ยวปลาให้ช่วยแล้วนะ มาอุ้ยโห
โอ้
แต่
ขอโท
แต่มันเฮ้ย
ษ แหละ
ทำไมจอยเกมมัน damage จะต้องเลยอ่ะมันปลาซอมบี้ชุดก่อนรอบเดียวตายเลยอ่ะ
กูว่ามันใกล้ตายแล้วกูแล้วมึงค่อยปาซ้ำ
โอ้ยมือลั่นมือลั่นโอ้ยมือลั่นมือลั่นอ้า
ไอ้อย่านะทีอย่าทำร้ายเรา
ไป กูโดนกล่องแม่งเลย โอ้โหกล่องได้ทีทีนะเมื่อกี้ อันนี้กระจกโอ้ย
เออเห็นแล้ว มันไม่มีกูไม่เห็นมีอะไรเฮ้ยอะไรเมื่อกี้
โอ้ยมือลั่นมือลั่นโอ้ยมือลั่นมือลั่นอ้า
เมื่อกี้อะไรแดงอ่ะคืออะไรอ่ะ
มา ต่อไป เนื้อสตาร์ฮะอะไร
เมื่อกี้เป็นอะไรแดงด้วยอ๋อโอ้ชิต
มา อันนี้ร้อยบวก ฮะ what the fuck
ปาใส่มันเลยดิปาใส่มัน
เอออะ เฮ้ยมันไม่ตายไอ้บอยไม่ตายตัวเขียวไม่ตาย
เฮ้ยบอลทอดบอลทอด
โอ้โหอะไร speed ทำไมคลิปนี้มันไม่ได้ของเลยวะเนี่ย อันนี้กางเกงกูมีแล้วกางเกงนี้ใส่แล้วก็ไม่ต่างจากดักเลยแต่ว่า unbreakable เหมือนกันแล้วก็ buff ก็เหมือนกันหนึ่งร้อยโอเคเฮ้ยบอยนี่อะไรอ่ะอันนี้เราเคยเห็นไหมอ๋อกินได้เบอร์เกอร์
อะไรอ่ะ เฮ้ยโหกูได้กูได้แล้ววะเนี่ย
เบอร์เกอร์กินแล้วกันไฟขอบคุณนะแต่มันใครมันตีกูเนี่ยมึงตีกูเหรอ
เฮ้ยเปิดเฮ้ยกูได้ด้วยที
อุ้ยกูควรเก็บระเบิดไว้เนี่ยอะไรใครมันตีกูอันนี้มึงตีกูเหรอฮะ
ตีอะไรกูยังไม่ตีมึงเลย
อ่ะ ไอ้บอยผีสีเขียวนี่กูเปิดได้ใช่ไหมกูได้ก่อนมาเนี่ยอ่ะกูใส่นะ
เออใส่เลย
ใครมันตีไอ้บอยมึงอยู่
กูบอกกูเปิด
มันหายตัวอยู่เนี่ยอันนี้เป็นอาหารกระต่าย
ว้าวเก่งเขาเนี่ย
มาเปิดบ้านระเบิดใส่ตัวเองอันนี้ดาบดาบดาบเบดโอ้โหดาบได้ไม่เยอะมากทำไมมึงหายตัวอ้า อ้าวกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
แต่กูไม่ได้ตีมึงนะอุ้ย creeper
กูตายกูตายเพราะตัวเอง
อ๋อโอเคบอยเอาจริงนะของมันแต่ทำไมมันไม่มีของเลยวะอย่างนี้ต้อง
ไอ้กูมาริโอ
อย่างนี้ต้องให้เพิ่มแล้วอันนี้เป็นแร่เป็ดโอเคอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเพิ่มดินายนายโกแพ้หรอ
อุ้ยเออ ไม่ได้กลัวแพ้คือแบบมันไม่มีของอะไรเงี้ยแบบมันไม่มันผม craft ของก่อนอ่ะหู damage ฮะมันไม่มี damage อะรองเท้าหัวไหล่ไม่ใช่อุ้ยอ่ะ
หัวอะไรตูด
อุ้ยหัวน่ารักอะโหใส่แล้วโคตรดีเลยโอเคแต่รองเท้าใส่ speed เดี๋ยวค่อยใส่อ้ายโอ้โห โอ้ยตกใจในบอยลองเป็ดหน่อยมันไม่มี damage อะแต่มันอ่าไฟติดไฟสามพันไหนขอลองตีหน่อย เออไม่ตายจริงด้วย
อย่ามันเจ็บเจ็บยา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 
แล้วแล้วท่านี้ล่ะอ๋อท่านี้ตายเออกูทิ้งเป็ดไปเลย
ไอ้ที่ของหายเลย
เอ้ย ยังไม่ทิ้งแล้วกันเก็บไว้ก่อนใครเชื่อมึงโง่แล้ว
ของหาย
<laughs> ถ้าถ้าถ้าของหายมึงจะเสียอีกแบบหนึ่งกูไม่ได้โง่นะอันนี้อันนี้ดาบรู้
อ๋อเหรอรู้ด้วยรู้แปลว่ารู้จักกันจริง
<laughs> โอ้โหดาบไม่ damage โคตรน้อยเลยก่อสายลุงกางเกงเป็ดกูมีแล้วเดี๋ยวมึงปาระเบิดวะเหรอเชื่อวะ
ไม่ได้ป่านะ
อ่ะอันนี้ของมึงมันตกทำตกเมื่อกี้อันนั้นปาได้บอยกูบอกของมึงแล้วมึงไม่เอาไปละเนี่ยของมึงเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ฮะ
มึงเปิดอันนี้จะลุงไม่ได้เก็บเนี่ยเอาไปอันนี้มาริโอโอ้โหเดี๋ยวมึงเดี๋ยวถ้ามึงมาบ่อยแล้วได้คลิปหน้าสู้กับมึงเลยเดี๋ยวก่อน อันนี้เกงสายลุง
รู้ว่าลิขสิทธิ์มาริโอไม่โคตรแรงเลยด้วย
ทำไมรู้ได้ไงว้าย ฮะรู้ได้ไง
กูมีความรู้สึกว่าเหมือนเคยเคยมีคนเคยบอกว่าลิขสิทธิ์พวกมาริโอแรง
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเราไปทำไปแล้วก็ได้อันอันนี้กินแล้วแบบโอ้โหบินได้แล้วก็ตีไก่ดูดิตีโคตรไกลเลย
ทีทำร้ายเรา
โอ้ แล้วก่อ enchant แล้วก่อแดงทำไมขออ๋อนี่เสกผมจำได้ทำไมขอโลหะกันจังเลยวะ อันนี้เกาะอะไรอ่ะมองไม่เห็นเกาะมันชื่อว่าแรดบิดเอ้ยโลบอ่านไม่ออกโอ้ยกูไม่อ่านดีกว่า
และบิดวอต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 และบิดวอตวอตวอต
มันไม่ได้อ่านว่าแรดบิดนะอ่านผิดมา อันนี้แล้วทำไมมึงหายตัวกูอยากรู้ไอ้มึงได้ buff เหรออันนี้ยาโหยาโคตรดีเลย
กูไม่บอก บอก บอกมึงก็รู้ดิ
อันนี้เบอร์เกอร์ของเราเออนึกว่าหอยบอย อันนี้ผีอุ้งจะมาเล็กนะดาบ damage สามห้า มึงนี่ว่าเนาะฮะ เฮ้ย
กูจะเปิดหมดแล้วลอง
เออมึงจับมาเล็กหนาโอ้ command block ไม่แตกกูเหลือยี่สิบสี่ยี่สิบแปดเนี่ยมึงเหลืออะไร
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบโอเค ยี่สิบยี่สิบลดราคา มา
ยี่สิบยี่สิบ
อันนี้ emerald แต่เอาจริงนะผมว่าเราได้ของน้อยมากเลยอันนี้น่าจะมี damage อ่าแต่ผมว่าถ้าเราเอาดาบนะ
กูว่ามันก็ได้พอประมาณนะเว้ย
เราเอาดาบอันนี้ดีกว่าเออผมว่าเป็ดมันไม่ได้แบบมี buff สีแดงไงที่แบบเราตีนู่นนี่นั่นนะผมว่าเอาดาบเอ้ยผมว่าเอาดาบดีกว่าไม่เอาเป็ดเนาะอ่าเดี๋ยวทุกคนบอกเป็ดมันได้แบบเท่กว่าทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเป็ดมันเท่กว่าพี่ <laughs> ไม่เอาไม่เอา อ่ะอันนี้โอ้โหบอยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออ๋อคือกางเกง ใส่แล้วก็
ล้างไม่ค่อยดีเลยอ่ะล้างไม่ดีเลยล้างไม่ดีเลย
โห ผมว่าเรากางเกงเหลืองอะไรมันไม่ต่างกันเลยทำไมล้างไม่ดี
ล้างไม่ล้างไม่ดีเลย
แต่กูถามมึงหน่อยมึงได้เกาะบ้างไหมเนี่ยฮะอันนี้กล่องเอาบอยไม่เอาเหรอ control ปลาได้ แต่บอยกูถามมึงก่อนมึงได้เกาะไหมเนี่ยฮะโหลฮะว้าย
มึงเห็นกูใส่มึงเห็นกูใส่กรอบปะล่ะ
<laughs> ตกลงได้หรือไม่ได้
มึงกูใส่อะไร
จริงๆมึงอาจจะเก็บไปก็ได้ทำไมกูจะไม่รู้ฮะ
แล้วกูเก็บไว้ทำไมอ่ะให้มึงตีเล่นเหรอ
เออโอ๊ยอ้าวนี่ยังไม่ได้ตีมเลยนะอ่ะผมเคลียร์ buff ก่อนมัน speed กูก็ลืมอ้าวพอเคลียร์โอ้ speed กูหายเอ้ยบินกูหายเลยมาเดี๋ยวค่อยไอ้นั่นละกันมันจอยืดไม่ถนัดเท่าไหร่ อุ้ย มึงอาจจะเก็บท่าไม่ตายไว้ตอนหลังก็ได้เพราะมึงชอบเก็บไว้ตลอดอ่ะ
กูไม่มี
อันนี้มึงไม่ได้ก่อจริงจังอันนี้เอาดีๆมึงได้ก่อไหมนะฮะ
ไม่ได้
กูเชื่อมันดีไหมเนี่ยมันชอบโกหกแล้วทุกคนอันนี้ธนูแต่บอยได้ธนูมาธนูเมื่อกี้มันก็ยิงรัวอยู่นะโอ้โห
รู้แล้วมึงเนี่ยโคตรกากเลย
อ่ะอันนี้ stick สิบเอ็ด สิบสามนะ ใยแมงมุม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสามเป็นยี่สิบสี่ไม่ใช่
อันนี้เป็นแร่ Beanie gem ถ้า Beanie น่าจะเป็นเกาะสีดำแล้วพอครับอ๋อนี่ก็คือดาบ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยบอสเสียงบอสคำราม
Beanie อ๋อโอเคแสดงว่าเกาะจะโหดกว่าหรือเปล่าเฮ้ยใครตีเมื่อกี้อ๋อแกะแกะกินหญ้ากูดูว่ามาตีกู
ฮะ เหี้ยอะไรมั่วซั่ว
ถ้าใส่แล้วก็จะโหดกว่าเพราะมันคือ Beanie อ่าโอ้โห อ่า แต่อันนี้มันใส่แล้วมันไม่ได้เกาะ enchant ทุกคนเป็ดอ่ะอ่ะกูขอดูรองเท้ามันก่อนกูเลือกยากกันทีนี้
What the fuck
อันนี้ใส่แล้วบินได้อ่ะผมทิ้งรองเท้าสลามไปเออใช่ใช่เราต้องเปลี่ยนเกาะสลามเออลืมเลยเกาะสลามมันกากนี่ไงเออดีแล้ว
กูไม่มีของเลย
มึงบอกไม่มีของแต่มึงใส่เกาะเต็มตัวนะอันนี้ปลาแล้วเป็นไรแค่เป็นผู้เฉยเหรอ
มึงมึงเอาอะไรกล่องกากนี้วะ
โอ้โหขนาดมาโดนผู้ไฟโอ้ไม่ยังตาย
ของมันคนกากเลย
โอ้โห โอเคอ่ะเสียงโชคอันนี้มันฝรั่งสงสารบริจาคให้มันดีไม่ได้เดี๋ยวกูแพ้มันไม่เอาดีกว่า
ไอ้ยมึงไม่สงสารหรอ
ไม่คนอย่างมึงไม่ได้สงสารหรอกอืมโทรไปได้เจ็ดสิบสายก็ไม่รับงอน
มีด้วยหรอใช่หรอหลักฐานอ่ะ
มีเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นให้ดูเลยถ้าจำไม่ผิดอันนี้ตีแล้วมันจะ drop ของใช่ป่าวะดาบ lucky อ่ะ
โอ้ยเหมือนจะชนะแล้วมั้งเนี่ย
ไหนอ้าวไหนชนะเลยทำไมมึงตายอ่ะไหนบอยมัน
หรอ
drop ของไหมอ่ะแป๊บนึงอ้าวอยู่ไหนไอ้ อ่ะ อ๋อไม่ drop เป็นดาบ lucky เฉยทิ้งไปหมดยัง เดี๋ยวนะดาบที่มึงถือสีชมพูเนาะพูดแต่กูไม่ตายว่ะแต่เมื่อกี้บอกมันคาบก่อโค้กแต่โค้กที่เรากินไปโคตรห่วยนะมาโอ้โหบอยแต่อุ้ยบอยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเพนกวินใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ตัวอะไรบอยโอ้โห
วิ่งไง
เออเพนกวินเอ้ยอันนี้แมวน้ำไม่น่ารักอ่ะบอยแลกกันกูชอบแมวน้ำ เอ้ยอยากได้แมวน้ำเอาแมวน้ำมา
damage เท่าไหร่มึงบอกกูอ่ะ
อ่ะ อ่าเอาเป็นว่าแบบ damage เยอะมากๆอ่ะอันนี้ของกูอ่ะแลกกันแลกกัน
ของของกูก็เยอะมากเหมือนกันไม่ให้
อ่ะ แลกกันเร็วๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแมวเดี๋ยวแมวน้ำกู
จะเอาเพนกวินไอ้แต่แมวน้ำ จะเอาแมวน้ำกุ๊กกุ๊กอะไรมึงไอ้ นี่เดี๋ยวก่อนมึงไม่ให้กูใช้ไปได้เดี๋ยวตอนซื้อมึงเจอกูเดี๋ยวมึงจะเสียใจที่มึงไม่แลก
เจ้า กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรกูได้มึง
โอ๊ยคัก แล้วมึงมีโค้กกินไหม
ไม่มีอ่ะช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อ
หมายถึงในเกม
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้ ฮะแต่ว่าเกมบอยมันใส่แล้วมันเกาะแดงแต่ว่ามันบอยมึงตีใหม่ดิตี โอ้แต่ว่ามันได้ตาบอดด้วยแต่ว่ามันแลกกับการได้เกาะแดงมาแล้วเกาะมันอยู่นะเออเกมบอยแล้วผมน่าจะเอาเกมบอยแหละเพราะว่าเราสามารถกินโค้กแล้วก็บินได้แต่ว่ามันมันกดวิ่งไม่ได้พอมัน slow มันตาบอดอ่ะเฮ้ยสไปค์กับยา โอ้โห อ่ะโอ้โหคลิปนี้เราขออย่าอันนี้อะไรเนี่ยบนหอคอยมีอะไร
ไม่รู้มีใจอะเปล่ารีบเปิดดิมึงอะช้าเนี่ย
อ้าว มีกล่องอ๋อธนูแล้วก็ดาบแล้วก็ดวงตาอันนี้คือ helmet โอ้โหกินแล้วก็เยอะเกินเฮ้ยโคตรเท่เลยแต่มันใส่แล้วมันก็เกาะเกาะแดงใช่เหรอวะ อ่าอ๋อไม่ใช่คือเรากินเป๊ปซี่มันเลยเกาะแดงแต่ว่าหมวกเป็ดนี่ดีกว่านะทุกคนธนูผมไม่น่าเอาอันนี้เป็น W รีโมทไหนบอยมึงลองมึงดูดิตากูเท่ไหมฮะ
ไม่เท่ว่ะ
อ่ะไหนลองตีดิ
เฮ้ยขอหัวหน่อยขอหัวขอหัวนะขอหัว
อ๋ออันนี้ปลาแล้วมึนไม่มีหมดแล้ว
เอาหัวขอหัวเอาหัวเอาหัวม้ามึงที่มึงใส่อ่ะ
มา อ่ะ drop แล้วนั่นแหละหัว drop แล้ว
เอาก็ได้
อ่าหมดแล้วมาโอเคทุกคนกันเลยจะขอสู้กับบอสลูกโป่งแล้วก็สู้กับบอสกันดีกว่าเอาละครับทุกคนตอนนี้พ่อจัดของเสียน้อมมาซึ่งผมก็ได้ไปถามบอยหลังไมค์รอบมือแล้วว่าตกลงมึงเปิดไม่ได้ก่อนจริงไหมมันตอบว่าจริงแล้วมันก็มาที่มันที่มันมีก่อนเนี่ยเพราะมันเอาไป craft เออเนี่ย craft จริง โอ๊ยจะยิงกูทำไมมาซึ่งก่อนเดี๋ยวผมใส่ก็ประมาณนี้เนาะโอเคมาเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอ่ามี buff ไม่กินเลยโอ้โห
ไม่มีอะดิ
กูกินยาแล้วแบบนะอืม
ไม่ยาด้วยหรอ
เออโค้กกูมี
มีมีมีได้ไงอ่ะ
มาสไปค์กูมีโอ้โห
ไอ้มีได้ไง
อ้าวอะฮะอ๋ออุ้ยสไปค์มันกินแล้วมันขยับไม่ได้มันติด buff ผีอะอ้าวแล้ว buff ที่กูกินก็หายไปเลยดิอีสไปค์แล้วโอ้โห
ใช่ เราบอกเลยสไปมันแหละสไปมันเออ
โอ้ยอ่ะงั้นกินอันนี้ก็ได้เป๊ปซี่แค่โคลาก็พอแล้วเอ้ยเป๊ปซี่เออเป๊ปซี่หรือโคลาวะเออโคอะไรกูจะพูดโคลาทำไมวะอ่ะมางั้นสู้เลยกว่าไหนอ่ะมือเปล่าตีไม่ลดโอ้บอลลูกโป่งก็คือเขาแบบลอยแบบลอยเฉยบอยเขาก็แค่ลอยได้ตอนนี้เขากำลังลอยอยู่
ไปเลย แต่มัน ลูกโป่งอะไรมันตีได้วะ
อ้าวก็ลูกโป่งแบบโจมตีบอลระเบิดตุ้มตามไงอ้าวหายเลย <laughs> ดาบมันก็แบบไอ้นั่นกระเด้ง
มึงไม่เปิดบาเรียวะ
มาเปิดแล้วไหนกลับมาเร็วเลยคิดถึงมามาแล้วโอ้โห
กูลอง แล้วก็ใส่นัวไง
ยังไงเราก็ชนะแล้วเนาะแบบของแม่งหัวขนาดนี้
อืม
อ่ะเรียบร้อยอ่ะชนะไปรอบเดียวพอโอ้โหคือแบบคลิปนี้แบบของหัวกันมากเลยต่อไปตึกของเราซึ่งศึกของเราเนี่ยถ้าเราใส่เกาะน่าจะอ่ะใส่เกาะแล้วกันค่อยถอดกินบัฟเลยจ้ะ
กูอยู่ตรงนู้นแล้วมึงลากมาทำไมวะ
อ๋อนี่ไงจอยเกมเออผมไม่เห็นเมื่อกี้กูตาบอดโอ้ยลืมลืม
มา
มาจอยเกมคงไม่น่าปลาหรอกมั้งแต่ถ้าปลาบอยอาจจะตาย
พร้อมไหมยังพร้อมไหมยัง
มาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ
เออพร้อมยัง
เอาดิ
มา ถึงปะวะโอ้ย
อุ๊ยถึงได้เหรอ
โห แต่ถ้าเราปาจอยเกมไม่น่าโดน ฮะอะไร
ถ้าปลาจะกินกว่าจะตายเลยก็ได้นะเว้ย
เออแต่ว่ากูจะปาให้มาโดนแล้วมึงเป็นขนาดนี้
มึงตีมึงตีมึงกลัวไม่รู้หรอกมึงเอามาปะมา
อ่ะบอย ถอดก่อนเลย
นี่แน
ถอดถอด่ก่อนแล้วถอดก่อนเลยกินเร็วๆดิกูกินเสร็จแล้วเนี่ย
กี่ล่ะมาดิมา
พร้อมยังไหนอยู่ไหนถือดาบดิ
อันนี้ไงเออ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
พังตัวไง
อ้าวไม่ตายเหรอ
มานี่มานี่มาใกล้มาใกล้มา
มึงตกน้ำนะกูรู้นะ เฮ้ย เฮ้ยกูนี่เสียงว่ายน้ำนี่ไงนี่ไง เอ้ยเชื่อวะ นี่ไง
ใกล้มาใกล้มาใกล้
ใกล้ๆเลยล่ะอ่ะไปตอนเกมอ้าวอันนี้กูไปตอนเกมไม่โดนเหรอ
หนีกันล่ะไม่ตายล่ะ
โอ้โหไม่ตายแต่ว่าต้องมีคนว่าพี่มันเสมอบ่อยไปแล้วถ้ากูเขียวนะกูตาย <laughs> เออไม่เอาเดี๋ยวเสมอดีกว่า
เอาไหมอ่ะคนละฮิตเปล่าคนละฮิตเปล่าใครตีก่อนชนะเอาเปล่า
โอ้โห อ้าวก็วะเดี๋ยวน้องผมไม่สะใจได้มาห้ามห้ามป่าต้องใช้แค่ดาบมาเดียวนะ
อ่าอ่า ใช้กระดาษนะใช้กระดาษติ๊กใครตีก่อนชนะนะมา
เออ มาพร้อมยัง
มา
เอาผมแล้วก็เริ่มไป อ้าว
เคยชนะกูด้วยหรอเคยชนะกูด้วยหรอ
อ้าว
เฮ้ยคิดกลัวก่อนเสียเสียแรงเปล่านะมึง
อ้าว
เชื่อมาขึ้นก่อน
โอ้โหแล้วก่อนคือผมตีไว้มาแล้วตายพร้อมกันในชื่อผมขึ้นก่อนเข้าไปก็มาตีโดนแล้วก่อนเชื่อวะผมตายโดยไอ้บอยหรือว่าเคียวยะถูกฆ่าโดยเออกูตายก่อนแม่งเลยกูสาบตีมาตั้งแต่ชื่อขึ้นก่อนอะไรไอ้มึงไอ้
ใช่
มองหน้าทำไมไอ้ลูกโป่ง
เคยชนะกูด้วยหรอเคยชนะกูด้วยหรอเคยชนะกูด้วยหรอ
อ่ะ โอเคทุกคนก็นะครับก็สำหรับคลิปนะครับเราก็ชนะกับบอสไปส่วนบอสแล้วก็แพ้ไปนะครับโอ้ย
เคยเคยชนะกูด้วยหรอเคยชนะกูด้วยหรอ ตอนแรกก็เสมอดีอยู่แล้วอ่ะตอนแรกเสมอดีอยู่แล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันไม่สะใจไง
อ่ากระจอก
ไอ้เก็ตนี่
ตอนคิดว่าผมชอบเรื่องมวยสไลด์ช่องผมเลยเชื่อมันจะขึ้นมาบ๊ายบาย